สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท Shipshape Sea Store นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าที่มีชื่อว่า กระดาษ Recording Paper Tokimec ครับ เอ่อกระดาษตัวนี้นะครับเป็นวัสดุสิ้นเปลืองสำหรับเครื่อง Tokimec CR-4 ครับผม ครับผมกระดาษตัวนี้มีลักษณะเป็นพับๆนะครับ เหมือนกระดาษต่อเนื่อง เล่มขนาดกว้างเนี่ยฮะก็คือฝั่งนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรครับ ส่วนด้านยาวนี่จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรครับ อ้างอิงเลข IMPA สามเจ็ดสองหกหนึ่งศูนย์ ครับผม ครับผมกระดาษ Course Recording Paper นี้นะครับ สามารถใช้แทนเบอร์ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ขีดศูนย์สามห้าเจ็ดสาม หรือรุ่น CR-1 CR-2 และ CR-3 ได้อีกด้วยนะครับ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราจะขึ้นให้บนหน้าจอครับผม ครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวสินค้า Recording Paper เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ